ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ใช้สูตรนะครับ สูตร โกงบาคาร่านะครับ แล้วก็สูตรโกงสล็อตนะครับผมนะสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีusername นะครับ สามารถ สมัครได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับผมสมัครแล้วนะครับ ให้ทำการล็อกอินนะครับผม หลังจากนั้นนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเครดิตนะครับ สามารถเติมเครดิตตรงนี้นะครับ ส่วนโค้ดนะครับให้ขอที่แอดมินนะครับ ตาม ในไลน์ได้เลยนะครับผมวิธีการใช้นะครับก็ไม่ยากนะครับ สูตรตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสามารถแฮกได้ทั้งหมดนะครับ8คาสิโนด้วยกันนะครับ มี Sexy นะครับ SA Gaming WM นะครับรวมไปถึงนะครับ สูตรแฮกสล็อตนะครับที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ สามารถแฮกได้ Joker SA นะครับ ได้หลายค่ายเลยทีเดียวนะครับ ดูครับเห็นไหมครับ วันนี้นะครับผมจะมา ใช้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ SA Gaming แล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ กดเข้ามาที่ SA นะครับ แล้วก็จะเจอหน้าสูตรเป็นแบบนี้นะครับ เจอหน้าสูตรเป็นแบบนี้นะครับ มีอัตราการชนะบอก มีห้องบอกนะครับ วิธีการเล่นนะครับ นะ เราจะ เลือกห้องนะครับที่อัตราการชนะสูงๆนะครับ อย่างห้องนี้ 100% นะครับ แล้วก็จำไว้นะครับว่าห้อง 03 นะครับ แล้วเราก็จะไปเลือก ห้องใน SA ให้ตรงกันนะครับ เป็นห้อง 03 นะครับผม เห็นไหมครับ สูตรนะครับจะทำการคำนวณนะครับ ให้เราอัตโนมัตินะครับ ว่าเราต้องแทง ไปที่ฝั่งไหนนะครับ อย่างไม้นี้นะครับ สูตรบอกให้เราแทงไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ เราก็ควรจะแทงไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ หน้าตาสูตรนะครับจะมีด้วยกันนะครับ หลายรูปแบบนะครับผม นะ สูตรนะครับจะมีการคำนวณทั้งหมด 10 รูปแบบนะครับ แต่ละรูปแบบนะครับจะ อัตราการชนะไม่เท่ากันนะครับ เราสามารถเลือกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผม นะ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละ รูปแบบนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับนะ กลับมาที่หน้า เมนูนะครับ ส่วนเซ็กซี่นะครับเหมือนกันนะครับผม เลือกมาที่เซ็กซี่นะครับ แล้วก็จะเจอ ห้องนะครับ แล้วก็อัตราการชนะในแต่ละห้องนะครับ เราก็เลือก ห้องที่อัตราการชนะสูงๆนะครับ แล้วก็ เลือกห้องให้ตรงกันนะครับกับเกมนะครับ มาดูนะครับ ส่วนของสล็อตนะครับผม สล็อตนะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะ สามารถแฮกได้ทุกเกมนะครับผมแฮกเกมไหนนะครับที่อัตรา แจ็คพอตแตกเยอะนะครับ จะ กระพริบแบบนี้นะครับ อัตราการชนะจะอยู่ที่ 90% up นะครับผม นะ นะครับ สามารถดูได้เลยนะครับว่าเกมไหนนะครับ อัตราการแจ็คพอตแตกเยอะนะครับ ดูได้ทุกเกมนะครับ เห็นไหมครับ มีเปอร์เซ็นต์แบบบอกทุกเกมนะครับผม นะครับ การใช้สูตรนะครับสล็อตนะครับ และสูตรบาคาร่านะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามแอดมินได้นะครับในไลน์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการสอนการใช้สูตรบาคาร่านะครับ แล้วก็สูตรสล็อตนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ